กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน part นี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับผมเป็นการตั้งค่าปุ่มกันอีกเช่นเคยนะครับโดยในครั้งนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการตั้งค่าปุ่มของ White FF นะครับซึ่งเป็นผู้เล่นชาวต่างชาตินะครับที่เล่นโหดมากๆแล้วก็ยิงหัวคมสเต็ปโหดนะครับบอกเลยว่ารวดเร็วว่องไวแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำไฮไลท์และมีผู้ติดตาม1ล้านกว่าคนนะครับใน YouTube นะครับผมซึ่งจะมีคนติดตามเยอะก็ต้องโหดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแจกการตั้งค่าปุ่มของเขานะครับว่าเขาเล่นยังไงนะครับไม่ใช่ดิว่าเขาตั้งค่าปุ่มยังไงทำไมถึงโหดขนาดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าปุ่มกันเลยนะก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับซึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมปุ่มเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของคุณ White FF นะครับ ซึ่งปุ่มของเขาเนี่ยจะตั้งค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปุ่มหลักดีกว่านะครับผม ซึ่งปุ่มขนาดปุ่มเนี่ยผมไปดูในช่องเขามาแล้วนะครับ โอเคนะครับพวกปุ่มหลักนะครับปุ่มวิ่งเนี่ยเขาตั้งไว้ประมาณตรงนี้นะครับผมตรงล่างๆแมปนะครับ ประมาณ100นะครับผม100เลยนะครับใหญ่มากนะครับอันนี้ก็100นะครับปุ่มยิงซ้ายเนี่ยเปิดไปยิง100ปุ่มสับอาวุธด่วนอยู่ตรงนี้นะครับเปิดไปอีก100นะครับ ปุ่มกระโดดก็คือ100ตรงนี้นะครับผมอยู่ประมาณเนี่ยตรงเนี้ยข้างๆตรงนี้นะครับ ปุ่มตั้งไอวอลก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยไม่ร้อยนะประมาณ90กว่าๆนะครับ พวกปุ่ม ไอ้นี่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับมาจะตั้งตามเขาก็ได้นะประมาณ30เขาตั้งประมาณ33นี่มั้ง คือเล็กมากนะครับปุ่มกระเป๋ากับปุ่มปั๊มยานะครับต่อไปนะครับผมปุ่มยิงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับเขาตั้งไป49นะครับค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผมตั้งใหญ่มากนะครับผมตั้ง101เลยนะ ต่อมานะครับก็คือปุ่มนั่งนะครับปุ่มนั่งเขาตั้งไป100เลยนะครับไม่รู้ว่าจะอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นนะครับปุ่มนั่งเขาเอามาไว้ฝั่งนี้นะครับซึ่งกระโดดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นการสลับกันนิดๆหน่อยๆนะโอเค ส่วนปุ่มไอ้นี่นะครับปุ่ม เล็งเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะเอาไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมคือเขาจะกดแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเขาไม่เอามาเต็มนะครับเนี่ยเขาเอามาครึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เนี่ยเขาเอามาใหญ่มากนะครับแล้วก็เอามาเลยๆ ให้มันแบบทับครึ่งของไอเทมประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มของเขาเนี่ยก็คือคุณ White FF นะครับก็ต่อมานะผมจะมาวิเคราะห์นะครับว่าเขาตั้งไอวอลอะไรยังไงนะครับเขาน่าจะแบบเดี๋ยวเอาอะไรมาเป็นอันนี้ดีวะนี่แล้วกันนะเขาน่าจะกดไอ้นี่ก่อนนะครับ กดขั้นแรกก็คือกด iWall นะครับ กด iWall ต่อมาก็ตอนที่มือซ้ายเรากด iWall เนี่ยมือขวาแล้วก็ลากลงมานะครับ ลากลงมามือขวา พอลากลงมาปุ๊บให้เราปล่อยมือปุ๊บแล้วก็กดนั่งนะครับ พอกดนั่งเสร็จมือซ้ายเราก็กดตั้งนะครับ โดยเป็นการตั้งซ้ายนะครับผมก็ระหว่างลากก็ลากเฉียงๆด้วยนะครับ การตั้งไอวอลเขาประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อไม่เข้าใจนะครับก็คือ มือซ้ายกดนิ้วโป้งกดตรงนี้นะครับ มือขวาลากลงมา แล้วก็กดนั่งนะครับพอกดนั่งมือซ้ายก็กดตั้งนะครับ ผมพอตั้งเสร็จก็ให้หันนะครับ ผมหันไปทิศทางตรงข้ามกับที่ตั้งนะครับ สมมุติเราหันมาทางนี้นะครับแล้วก็หันไปทางนี้แทนนะครับ เป็นการแบบวิ่งออกตั้งปุ๊บวิ่งออกไวอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนการยิงสับยิงสับเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะ ยิงปั๊บลากปุ๊บแล้วก็กด สับปืนแล้วก็กระโดดอะไรอย่างนี้นะครับสับปืนแล้วก็วิ่งดิสับนี่ นิ้วชี้นะครับผมถ้านิ้วไม่ถึงก็เลื่อนลงมาก็ได้นะ นิ้วนี่นิ้วชี้สับ นิ้วโป้งกดวิ่งนะครับเนี่ยสลับกันอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะตอนกระโดดก็สลับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปั้งยิงสับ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 นิ้วโป้งชี้โป้งชี้โป้งชี้อย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มของคุณ YFF นะครับ สามารถไปตั้งตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับเผื่อใครต้องการความชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าในช่องของเขาเลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าแบบจากช่องของเขาเลยนะ เป็น original แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมจะปุ่มอะไรว่าปุ่มเล็งเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางไว้ครึ่งเดียว ปุ่มนั่งเขาจะวางไว้ใหญ่มากนะครับ ปุ่มทุกอย่างเขาจะใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับ เห็นไหมปุ่มกระเป๋าผมสับกันนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มของเขาสามารถไปตั้งตามได้นะครับ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มของคุณ White FF นะครับผู้เล่นชาวต่างชาติที่โหดคนหนึงเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำการตั้งค่าของใครอีกก็อย่าลืมรอติดตามต่อไปนะครับ หรือว่ารอตั้งตามก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการตั้งค่าของ White FF นะสำหรับคนที่แบบต้องการหาแบบแนวทางนะครับ ผมที่ยังไม่มีแนวทางเป็นของตัวเอง หรือว่าอยากฝึกตามของคนอื่นนะครับเพื่อจะเข้ามืออะไรงี้นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็วันนี้ผม Nexus นะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปวันนี้ผม Nexus บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม เอายังไม่ ไปกันอีก <laughs> บ๊ายบายครับผม
Go crazy. Why you always in the mood? Fucking around up the brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play.